golike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมยืนอยู่ที่ M Sphere นะครับ ก็วันนี้เราจะพามาดูในส่วนของนี่เลยครับ งาน The M.O.V.E by Honda นะครับ เราดูดีกว่าว่าภายในงานจะมีอะไรบ้างครับเขาบอกว่ามีนวัตกรรมใหม่ๆ มาโชว์มากมายครับ แล้วก็งานนี้ครับมียาวถึงปีหน้านะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นแห่งแรกครับในประเทศไทยด้วยจะดูกันว่ามีอะไรกันบ้างครับนะครับเราพาไปดูกันข้างในเลยครับกับ The M.O.V.E by Honda นะครับ Experience Center แห่งแรกของ Honda ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ M Glass ชั้น G อาคาร M Tower ศูนย์การค้า M Sphere นะครับ โดย Experience Center ของ Honda แห่งนี้นะครับ มาพร้อมแนวคิด Sense of Synergy นะครับนำเสนอการเดินทางสู่โลกแห่งการขับเคลื่อนในอนาคต ผ่านประสบการณ์ครบทุกประสาทสัมผัสนะครับ พร้อมไฮไลท์นะครับนวัตกรรมและผลิตภัณฑ์ล่าสุดจาก Honda นะครับในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันก่อนดีกว่านะครับนี่เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งแรกที่คุณจะได้เจอก่อนเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวในห้องถัดไปอะค่ะจะเป็นห้อง
โอ้โห
Immersive Room นะคะ จะเล่าเรื่องราวของ Honda ค่ะ
มันต้องพากันเดินดีๆนะ
ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน อนาคต แล้วก็
feel เหมือน teamLab นะ
เข้าไปภายในแล้วอะค่ะ เดี๋ยวรบกวนทุกท่าน
อันนี้นะครับ feel เหมือน teamLab นะครับ ใครที่ชื่นชอบแบบแนวอวกาศนะ ดูดิเป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เป็นห้องแรกที่สร้างความประทับใจเป็นอย่างมาก นี่ครับก่อนภายในห้องนะครับอย่างที่บอกเลยจัดงานได้แบบว่าวิลิศมาหรามากนะครับ มีความเป็นอนาคตมากๆนะครับ ดูจากหน้าจอไปไง แล้วห้องนี้นะครับเป็นห้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เสียงแบบ surround sound จัดๆอันนี้นะครับ คืออนาคตจากทาง Honda นะครับ นี่
สวัสดีค่ะ
เป็นไง
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The M.O.V.E by Honda นะคะห้องนี้จะมีคอนเซ็ปต์เป็น
ครับ
Expect Life Unexpected Discovery ค่ะ
อื
ก็ตัวนี้จะเป็นอ่าเป็น
ม
Future Ride ค่ะ ก็คือเป็นจักรยานยนต์
อืม
จะมีหลักๆ ตอนนี้มี สอง รุ่นค่ะ เป็น อี วี Urban ค่ะ เหมาะสำหรับวัยทำงานที่อยู่ในเมืองขับรถชิลๆค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ตัวต่อไปนะคะจะเป็น อี วี Fun ค่ะ ตัวนี้เหมาะสำหรับเอ่อคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นวัยรุ่นขึ้นมานิดนึงค่ะ เพราะว่าด้วยรูปทรงเขาจะมีความสปอร์ตมากขึ้นค่ะ
อื ม
ค่ะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นการทดลองเสมือนจริงค่ะของตัว
ครับ
อี วี Fun นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นการใช้แว่น วี อาร์ ค่ะ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ลมในการที่ให้ผู้ขับเนี่ยได้รู้สึกเหมือนได้ขับตัว อี วี
นี่ครับห้องแรกมาถึงก็จะเจอเป็นนวัตกรรมจากรถจักรยานยนต์ก่อนนะครับ จะเป็นจักรยานยนต์สองรุ่นด้วยกันนะครับ เป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราดูรายละเอียดกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่นะครับคันแรกจะเป็น อี วี Urban Concept นะครับเห็นไหมทรงสวยไหมนะครับ อันนี้แบบว่าแนว cruiser นะครับ ใช้แบบว่าในเมืองหน่อยๆครับ Urban นะครับ เท่ๆประมาณขนาดนี้นะครับ จะเป็นด้วยสายพาน นี่ทรงประมาณนี้นะครับ ดูแล้วแรงสุดน่าจะเป็นยาง
ร้อยล้านดีกว่า
<laughs> แล้วก็อีกคันนึงครับก็เป็น อี วี Fun Concept นะครับ เป็นแนวแบบว่า Naked นะครับ โอ้รู้เลยว่าแรงครับ ใช้ยาง Diablo Rosso สี่ด้วยเป็นไงกระจกปลายแฮนด์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อี วี Concept นะครับ ใครที่จะมา งาน Honda ครับก็จะมีทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับ ส่วนรถจักรยานยนต์เนี่ยจะมีอีกหนึ่ง experience ของเขานะครับนั่นก็คือในส่วนของตัว motorcycle ที่เป็นเสมือนจริงนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คุณต้องใส่แว่นอันนี้ ใส่แว่นนะครับ แล้วก็ลองขี่จะเป็น Expect Slice นะครับ เป็น Simulator Game นี่เป็นแบบนี้นะครับ เพื่อขึ้นหน้าจออันใหญ่นู้นเลย เห็นไหมนะครับ ก็จะลองดูว่าขี่เป็นยังไงสนุกสนานขนาดไหนครับ มาลองกันได้นะครับ มาสัมผัสตัวจริงกันได้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น อี วี Show นะครับ ซึ่งเขาจำลอง อันนี้เรากำลังจะไปที่พัทยากับเพื่อนๆกันนะครับ
เราต้อง
เราต้องอินไปกับเขาใช่ไหม
อืม ใช่ครับ มีอารมณ์ร่วมครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้สึกไง
<laughs> อ๋อ
พูดตรงไปปะวะ
อืมมีลมด้วย มีลมด้วยพี่ อืม เป็นไง มาถึงอีกหนึ่งโซนไฮไลท์นะครับ ซึ่งโชว์นวัตกรรมของรถยนต์ Honda นะครับ ก็จะมีด้วยกัน สองรุ่นนะครับ เป็น Honda Zero Saloon นะครับ แล้วก็ Honda Zero เอส ยู วี นะครับ ก็จะมีด้วยกัน สอง รุ่นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวพามาดูเลย อันนี้เป็นรถ concept car นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆคือรถต้นแบบนะครับ เป็นไง มีความสวยงามมากนะครับ ตัวรถ ซึ่งอันนี้เป็น สี่ ประตูนะครับ สี่ ที่นั่ง นะครับ โอ้โห แม็กใหญ่มาก ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ด้านหลังมีความอลังการงานสร้างมาก เป็นไงครับ Honda จ๋าๆเลย ซึ่ง อนาคตอันใกล้คาดว่าน่าจะเป็นรถประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยซ้ายกันอยู่ นะครับ นี่ครับ อันนี้มีเปิดไฟ อันนี้ไฟฉุกเฉินนะครับ ก็จะเป็น ไฟอย่างนี้เลย เห็นส้มๆไหม นะครับ แล้วก็มีไฟดวงที่สามนะครับ จริงๆภายในนั่งได้สี่ท่านนะครับ เป็นเบาะทรง bucket seat เลยนะ เป็นไง นะครับ แล้วก็มีในส่วนของข้างในเนี่ยพวงมาลัยก็สามารถหมุนได้เบาะเลื่อนได้มี welcome seat ให้นะครับ มีไฟให้รอบคัน หลังคาเป็น glass roof นะครับ แล้วก็มีไฟเนี่ยไฟเลี้ยวเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไง นี่ เปิดเปิดได้ด้วยนะครับ เปิดปิดได้ด้วยอ๋อ นี่ โอ้โห อลังการมาก เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นคือ Honda Zero เอส ยู วี นะครับ อันนี้บอกชัดเจนเลยครับว่าเป็น เอส ยู วี นะครับ ยกสูงชัดเจนนะครับ แม็กขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ นี่ โอ้โห ด้านหลังนี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เป็นแนวอวกาศจริงๆ มีความล้ำจริงๆ ล้ำภายในก็ดูสวยงามนะครับ ผมอะไรโอ้โหหน้าจออันเดียวเลยยาวตั้งแต่ ยาวเต็มคอนโซลอะนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ เดิน stitching เป็นแบบว่าลายๆนะครับ เบาะ เขียนด้วยว่า Honda นะครับ ก็เป็น รถไฟฟ้าผมคาดว่า ไม่น่าจะนานนะครับ นี่สามารถเปิดปิดได้ auto เห็นไหม นี่ อืมเป็นไงเรียบร้อยครับปิดประตูให้เรียบร้อย นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี projector เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดอะนะครับ มีความสว่างไสว นะครับ ตรงประตูนี่เท่เลยนะครับ สวยงามจริงๆ ผมว่าถ้าเขาผลิตออกมาขายก็น่าจะขายได้นะครับ อยากให้มาดูตัวเป็นๆทั้งสองคันเลยนะครับ นี่ ข้างหลังสวยงามนะครับ การเงินแบบนี้เลย เปิดปิดด้วยรีโมทได้นะครับ เป็นไง ภายในสวยงาม เท่ นะ ดูแม็กกับยางโอ้โหล้ำจริงๆ โอเคครับด้านหลังนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของทาง Honda นะครับที่จัด เรียกว่า Move นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบงานประเภทนี้นะครับงานนวัตกรรมแล้วก็อยากเห็นอะไรใหม่ๆครับของทาง Honda นะครับก็มาได้ครับที่ M-Sphere นะครับ
โกไลค์ไปที่ชอบ